ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 10 โมงกับ 42 นาทีนะครับ ก็อยู่ในช่วงของ คอนเทนต์คุยกับน้านะครับ หลังจบ แมตช์แรกนะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดรูปแบบใหม่ที่ตื่นตาเร้าใจนะครับ แล้วก็ มีฟุตบอลให้ลุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ คือก็จะเตะวันอังคารวันพุธวันพฤหัสเลยนะครับ แล้วก็มีแต่พวกยักษ์ใหญ่นะในโลกฟุตบอลเนี่ยมาเจอกันนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าบอลต่อเนี่ยเข้าหมดเลยนะครับ <laughs> บอลต่อเข้าหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปคุยเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ พอได้ พูดจาพูดคุยกันนะครับ คู่แรกเราไปกันที่ไอ้ม้าลายยูเวนตุสนะครับ ก็เปิดบ้านยูเวนตุสสเตเดียมนะครับ ในเมืองตูรินเนี่ยรับการมาเยือนของ PSV Eindhoven นะครับ ยูเวนตุสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ 3-1 นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ กระแสดูว่ายูเว่น่าจะทำได้นะครับ ยูเว่เนี่ย ได้ 3 ประตูนะครับจาก คิแนนเยดิสนาที 21 นะครับ แมคเคนนี่ 27 นะครับ แล้วก็กอนซาเลสนาที 52 ส่วน PSV Eindhoven เนี่ยมาได้ประตูตีไข่แตกนาที 90+3 นะครับ จากซาเบลี่นะครับ ก็ เมื่อคืนนี้นะครับ Man of the Match เนี่ยเป็นคีแนนยีดิสนะครับ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สถิติในเกมเนี่ยนะครับสถิติในเกมเนี่ย ต้องบอกว่ามันค่อนข้างสูสีนะครับ ไม่ว่าจะแถมการเล่นเกมลุกอ่ะ ทาง PSV Eindhoven ดูดีกว่าด้วยนะครับ <laughs> ดูดีกว่าด้วยนะครับ เกมบุกอันตรายเนี่ย PSV ก็ดีกว่านะครับ การยิงประตูเนี่ยมีพอๆกันนะครับ ยิงตรงกรอบ พอๆกันเลยนะครับ พอๆกันเลย แต่ปรากฏว่าทาง ยูเวนตุสน่ะคมกว่านะครับยูเวนตุสน่ะคมกว่า ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลสิ PSV เนี่ย54นะครับยูเวนตุส46สกอร์ยูเวนตุสเนี่ยมันไม่น่าหลุดไปถึง 3-1 นะ <laughs> มองกันนะมันน่าจะแค่เฉือนใช่ไหมมันน่าจะแค่เฉือนดูครับ คือแพ้ทุกอย่างนะครับจำนวนการผ่านบอลเนี่ย PSV ก็ดีกว่า ผ่านบอลสำเร็จก็ดีกว่า ดักบอลได้พอๆกันนะครับ ทีเนี้ย เมื่อคืนน่ะยูเวนตุสมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ 4-2-3-1 แล้วก็ทางฝั่งของ PSV มาในระบบ 4-3-3 คือมาแบบ ไม่ได้มาอุดเลย มาลุยเลยนะครับ มาลุยเลยครับสำหรับ PSV นะครับ แต่ว่า มันเคี่ยวไงบอกแล้วครับว่ายูเว่มันเคี่ยวครับมันเป็นทีมที่แบบ เวลาเล่นในศึกใหญ่ๆเนี่ยมันแล้วยิ่งเป็นฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับยูเว่ก็ ทำผลงานได้ดีนะครับได้ดี เนี่ยโอ้โห จริงๆเมื่อคืนเนี่ยนะ เรทเนี่ยมันก็ยังก้ำกึ่งนะของยูเว่นะครับแต่ว่าอ่านที่ความเคี่ยวอะเนาะ มันคู่นี้ผมให้ถูกนะ <laughs> ใจหนึ่งอะเกือบจะไป PSV แล้วเพราะสถิติ PSV มันชนะรัวๆชนะรวดๆเลยนะในลีกของพวกเขาอะเนาะ นะครับเราก็เก็บกันนิดๆหน่อยๆครับ ดูจากสถิติแล้วมันน่าจะมีโอกาสที่ PSV จะพลิกได้ด้วยซ้ำนะ เนี่ยจำนวนการบุกนี่ต่างกันครึ่งๆเลยนะครับ PSV ทำเกมลุกก็ดูดีกว่าเยอะ <laughs> เยอะเลยอ่ะแต่ผมไม่ได้ดูในเกมนะดูจากสถิติที่เขาสรุปมาเนี่ยก็พอจะบ่งบอกว่า PSV ค่อนข้างจะเหนือกว่าด้วยนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะคมจังหวะปิดสกอร์เนี่ยยูเว่มันแม่นกว่านะครับ ก็คว้าชัยไป 3-1 นะครับ คู่ถัดมาเนี่ย เป็นคู่ที่ผมค่อนข้างมองต่างนะครับค่อนข้างมองต่างจากกูรูท่านอื่นแล้วก็โดนเลยนะครับ เพราะว่ายังบอยเนี่ยผมว่ามันเล่นดีนะแต่เมื่อคืนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งจะเป็นถ้าพูดกันแบบ ในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยจะว่าเป็นน้องใหม่ของถ้วยใบนี้ก็ได้ครับแอสตันวิลล่าเนี่ยมาพร้อมการจัดระบบรูปแบบใหม่ด้วย เมื่อคืน มองว่าวิลล่าก็ยังไม่น่าชนะขาดอันนี้มันขาดเลยครับยิงไป3เม็ดเลยครับบุกมายิง 3-0 มาที่สเตดิโอนวักดอฟใช่ไหมวังดอฟนะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แอสตันวิลล่าได้ประตูจากเตเลมองนาที 27 นะครับแรมซี่ 38 แล้วก็โอนาน่า 86 นะครับโดยที่ Man of the Match ในวันนี้เป็นของเตเลมองด้วยนะครับ เนี่ยแอสตันวิลล่ามาในระบบ 4-4-2 นะครับในขณะที่ยังบอยก็ในระบบ 4-4-2 นะครับ เรียกว่าวิลล่าเนี่ยได้ประตูจากมิดฟิลด์ ตรงกลางกับริมเส้นเนี่ย3ตัวนี้เลยนะครับ เตเลมองโอนาน่าแรมซี่เลยนะครับกองหน้าเนี่ยไม่ยิงนะกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับใช่ไหม เตเลมองเล่นดีอยู่แล้วสมัยอยู่เลสเตอร์เนี่ยก็เล่นดีนะครับ ผมยังอยากเชียร์ให้แมนยูเอาเลยทีแรกแต่กลับกลายเป็นว่าได้ย้ายมาอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับเล่นดีอ่ะ นะ สถิติในเกมเนี่ยต้องบอกว่า วิลล่าดูดีกว่าแหละนะครับวิลล่าดูดีกว่าแล้วก็การได้สรุปประตูมันเยอะนะครับได้ยิงถึง20ประตูนะครับ ยิงตรงกรอบไป7นะครับยิงตรงกรอบไป7เกมบุกอันตรายก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับเกมบุกเกมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ค่อนข้างสูสีนะยังบอยก็ไม่ได้เป็นรองมากครับ ยังบอย47นะครับวิลล่านี่53นะครับ จำนวนการผ่านบอลนะครับจำนวนผ่านบอลสำเร็จเนี่ย ก็ทางฝั่งวิลล่าดีกว่านะครับทางฝั่งวิลล่าดีกว่า มันขาดไปนะ <laughs> คู่เนี่ย รู้สึกเมื่อคืนเนี่ยผมจะให้อยู่ยังบอยที่ราคา1ลูก75นะยังไม่รอดเลย เรามองว่าเม็ดที่2ไม่น่าจะได้ใช่ไหมมันยิง3เลย <laughs> โอ้โหก็ถึงบอกไงเมื่อคืนนี้บอลต่อมันอัดอั้นมากเลยครับ แล้วก็ทำได้นะครับทำได้ วิลล่านี่ เป็นม้ามืดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ไปดูในคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่ก็ผมให้อยู่เอซีมิลานเต็มๆเลย ก็ยังบอกอยู่ครับว่าจริงๆมันเป็นราคาแปลกนะพอริเวอร์เมื่อคืนต่อครึ่ง-5คือราคาแบบริเวอร์มาต่อมิลานอะครึ่งลูกอะเพื่อนๆแล้วเล่นกันที่ซานซิโร่ด้วยนะในเมืองมิลานนะเมื่อคืนเนี้ย มัน ผมดูแล้วมิลานก็กลับมาใช่ไหมเพราะมิลานในนัดหน้าสุดอะมันชนะ ถล่มเลยอะ 4-0 ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นในบ้านเจอทีมแบบ จะว่าแข็งก็ไม่แข็งอะอย่าง Nottingham Forest เนี่ยแล้วแพ้คาแอนฟิลด์อะยังไงกำลังใจมันก็ต้องเสียใช่ไหม คือเราวัดโมเมนตัมอะเมื่อคืนอะเราว่าเอ้ย มิลานโมเมนตัมมันน่าจะดีกำลังใจมันน่าจะมานะครับแล้วก็ลิเวอร์มันน่าจะแป้วลงอะ แล้ววันเนี้ย ลิเวอร์เสียเปรียบทุกอย่างนะผมมองว่าไหนจะต้องเดินทางมาอีกไหน จะต้องมาที่ซานซิโร่ซึ่งมันเป็นสังเวียนที่น่าเกรงขามอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพอเริ่มเกมแค่นาทีที่3เนี่ยพูลิสิตยิงให้มิลานนำก่อนโอ้อันนี้ผม นิ่งเลย ไม่ได้ดูหรอกแต่ดูที่สกอร์มันดีดติ้งรู้เลยว่า หวานเจี๊ยบแล้วเพราะว่า ลิเวอร์พูลต้องยิง2เม็ดแล้วอ่ะ ซึ่ง โอ้โหเพิ่งเริ่มเกมด้วยแล้วมันใช่เรื่องไหมถ้าโดนบอลต่อโดนนำแล้วจะเปิดเข้าแลกโอ้โหแล้วไปเปิดแลกกับมิลานมองยังไงลิเวอร์เมื่อคืนอ่ะ ผมก็ มันไม่น่ากลับมาชนะได้ครับแต่พอเล่นไปเล่นมาโอ้โห ลิเวอร์พูลมายิง3ประตูรวดจากโคนาเต้นาที23นะครับ เฟอร์จิลฟันไดนาที41นะครับ โซบอสไลน์นะครับนาที67โอ้โห <laughs> แล้วที่สำคัญน่ะ Man of the Match น่ะเป็นไลอันกาเวอร์แบชนะครับ นักเตะใหม่ใช่ไหมโอ้โห เปิดฟอร์ที่ฟุตบอลยุโรปถ้วยใบใหญ่ก็เป็น Man of the Match เลยนะครับ คู่นี้ถือว่า พลิกล็อกในสายตาผมนะถ้าดูว่ามิลานมันนำแล้วอ่ะ มันมีแต่หงมีโอกาสจะโดนเพิ่มอ่ะเพราะว่าถ้าเปิดแรกใช่ไหมล่ะมิลานมันได้เปรียบแล้วอ่ะนาทีที่3นำโอ้แพ้ขาดเลยนะครับ ทีนี้ เล่นในระบบเดียวกันด้วยนะเมื่อคืนนี้ มิลานกับลิเวอร์เนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับห้อยหน้าตัวเดียวลิเวอร์พูลเนี่ยห้อยดิโก้โจต้าไว้นะครับเมื่อเอา เคสโปสวอสไลน์แล้วก็ซาร่าเป็น หน้าต่ำไหมเขาเรียกหน้าต่ำไหม3ตัวแบบเนี้ยมิดฟิลด์ตัวลุกหน้าต่ำอะไรก็ว่าไปนะครับ ดูสถิติในเกมนะครับสถิติในเกมเนี่ย ลิเวอร์ดีกว่านะครับลิเวอร์ดีกว่า เกมบุกเนี่ยลิเวอร์พูลแหละ117นะครับทางเอซีมิลานแค่83นะครับ แล้วที่สำคัญน่ะโอกาสในการจบสกอร์โอกาสในการยิงอ่ะลิเวอร์มันเยอะจริงครับ24ครั้งอ่ะนะ ในขณะที่ทางฝั่งของมิลานน่ะได้จบสกอร์แค่8แล้วยิงตรงจาก8ยิงตรงกรอบแค่2อ่ะ แต่ลิเวอร์มีโอกาสจบเยอะอ่ะจบ24ยิงได้ 50% อ่ะยิงตรงกรอบ12นะครับ เป็นประตู3ก็ต้องถือว่า โอ้โหเอซีมิลานสู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้นะถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะ ทั้งที่ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยมัน 50-50 นะเท่ากัน แล้วก็ จำนวนการผ่านบอลก็ไม่ได้หนีกันผ่านบอลสำเร็จก็ไม่ได้หนีกันนะครับ มันอยู่ที่การได้จบ ลิเวอร์ มันครบกระบวนอะคือ บุกแล้วได้จบบุกแล้วได้จบเนี่ย24ครั้งอะ ก็เลยเรียบร้อยดีครับ <laughs> มันได้โอกาสเยอะใช่ไหมล่ะมันได้โอกาสเยอะ ถ้าจริงๆถ้ามัน จูนดีๆอ่ะมิลานเละเลยนะเนี่ย <laughs> ดีนะโดนแค่3เนี่ยดูจากการยิงเนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลก็ กลับมาได้นะครับในฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับ นัดหน้าตามลิเวอร์ดีไหม <laughs> นัดหน้าตามลิเวอร์ดีไหมเราไปโดนว่าลิเวอร์มันต่อ2ลูกกว่าเนาะ ตาย คู่นี้ก็จบไปคุยกันสนุกสนุกครับ อีกคู่นะครับอีกคู่ที่มองว่าไปลุ้นเม็ดกินนะครับไปลุ้นเม็ดกิน ซึ่งจริงๆอ่ะก็ไปลุ้นจริงๆลุ้นจน เยี่ยวเล็ดเยี่ยวลาดแหละเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยต่อลูกครึ่ง นะครับเลือกไปที่ลูกครึ่งน้ำน้อยหน่อย แล้วมันก็มีลูกครึ่งควบ2เนาะ ถ้าอยู่ที่ลูกครึ่งก็จะได้เต็มนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ลูกครึ่งควบ2ก็ได้ครึ่งเดียวนะครับ มาดริดเนี่ยมาได้ ประตูทดเจ็บอ่ะ90+5 จากเอนดริกนะครับ เป็นฝ่ายเปิดประตูแรกก็คือเอ็มบัปเป้นาที 46 นะครับ ก่อนที่จะโดนม้าขาวสตุตการ์ดตีเสมอด้วยนะ คือเรอัลมาดริดเนี่ยมาบี้เอาช่วงท้ายเกมอ่ะมาได้ประตู 2-1 จากลูดิเกอร์นะครับ แล้วก็มาทดเจ็บจากเอนดริกนะครับ ก็จะเห็นว่าเกือบไม่ไหว <laughs> แต่ว่าด้วยความเขี้ยวอ่ะของทีมระดับเนี้ย อย่างที่เรามองกันอ่ะ คือมันเป็นทีมที่มีสถิติดีในถ้วยใบนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเรอัลมาดริดก็คือเรอัลมาดริดอ่ะแล้วเตะกันที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวบอกแล้วนะครับ เผอิญอ่ะวันเนี้ย นายประตูอ่ะ <laughs> ของเรอัลมาดริดอ่ะมันคว้า Man of the Match ด้วยนะครับติโบกูตัวนะครับ ก็เสร็จอ่ะถ้าวันนี้แบบ โชว์ฟอร์มอย่างเงี้ยนะครับก็ น่าจะบ่งบอกอะไรได้ว่าสตุตการ์ดไม่ได้เป็นรองหรอกนะจริงๆอ่ะดูจากสกอร์เอยดูจาก Man of the Match เลยอ่ะแต่ คงจะเจอความเหนียวของติโบกูตัวเข้าไปอ่ะ <laughs> นะเดี๋ยวเราไปดูนะ แผนการเล่นเนี่ยสตุตการ์ด มาลุยเลยครับเพราะเล่นวางกองหน้า3ตัวเลย 4-3-3 นะครับ ในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยเล่นในระบบ 4-4-2 นะครับเล่นในระบบ 4-4-2 มาแบบไม่กลัวไม่เกรงเลยนะแล้วก็ทำได้ดีด้วยอ่ะเพียงแต่ว่า มาโดนบี้ในช่วง ไม่ถึง10นาทีสุดท้ายอ่ะก็โอ้โหโดน2เม็ดเลยนะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะในเจอทีมระดับเนี้ยนะครับ เกมบุกของสตุตการ์ดดูดีเลยนะครับเกมบุกอันตรายเนี่ยการได้ยิงประตูเนี่ยโอ้โหได้ยิง เยอะด้วยนะยิงแล้วยิงเนี่ยหวังผลได้นะเพราะว่าสตุตการ์ดเนี่ย มีโอกาสยิง13เนี่ยเข้ากรอบ7นะ <laughs> เข้ากรอบ7นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ครองบอลก็ เหลื่อมๆจะดีกว่าเรอัลมาดริดด้วยอ่ะ โอ้โหเตะแบบนี้นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าสกอร์จะขาดนะครับว่าสกอร์จะห่าง2เม็ดได้นะ ดูจากตัวเลขโดยรวมเนี่ยแล้วดูเด็กการผ่านบอลเนี่ยสตุตการ์ดผ่าน545นะผ่านบอลสำเร็จเนี่ย478เลยนะ มากกว่าเรอัลมาดริดเยอะเลย นะเยอะเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครเห็นสถิติตรงนี้ต้องบอกว่ามัน มาเสียสมาธิในช่วง10นาทีสุดท้ายอาจจะโดนบุกหนักอะเนาะ แล้วเผอิญ ตัวกระชากมันก็มีเยอะอะเนาะ แต่ว่า ช่วงที่มาได้ประตูเนี่ยมันไม่ใช่ประธานเป้นะมันเป็นลูดิเกอร์กับเอนดิกเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวเราไปดู เอนดิกนี่เปลี่ยนลงมาหรือเปล่าลูดิเกอร์นี่กองหลังนะเซนเตอร์นะครับ ไหม เอนดิกส่งเปลี่ยนลงมานะครับ น่าเสียดายนะสตุตการ์ด <laughs> แต่ว่าคิดว่าถ้าสตุตการ์ดกลับไปเล่นในบ้านนะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าพิจารณานะถ้าดูจากอย่างเงี้ยมาเจอเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้เกรงได้กลัวแล้วสถิติดีขนาดเนี้ยนะ คู่ที่แบบทำสถิติในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดฟุตบอลอารีนาในเมืองมิวนิกนะครับ เยอรมัน ไล่ถล่ม ทีมเยือนไป 9-2 นะครับ ดูดิ <laughs> โอ้ และที่สำคัญเนี่ยเฮร์รี่เคนเนี่ย <coughs> ยิง 3 จุดโทษเลยครับ นาที 19 นาที 57 นาที เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวนะ มันยิง 4 เม็ดนี่ ใช่ไหมเนี่ย 1 2 เดี๋ยวนะ 1 2 3 ยิง 4 เม็ดนะ แฮร์รี่เคนยิง 4 เม็ดนะ เป็น 3 จุดโทษนะครับ โกริโลนาที 33 โอลิเซ่นาที 38 กับ 61 ลีรอยซาเน่นาที 85 นะครับ แล้วก็ ใครเนี่ยนาที 90+2 นะครับ ดูแล้วมันเละเกิน เมื่อคืนเนี่ยเรบาเยิร์นเนี่ยต่อ 2 ลูกควบนะ หรือ 2 ลูกครึ่งเนี่ยนะ เมื่อคืนเนี้ย แฮร์รี่เคนจะเกิดไหมฤดูกาลนี้ แต่ว่าด้วยวัยขนาดนี้แล้วเล่นได้ขนาดนี้โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา แล้วก็ มองว่าการได้ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย มันดีสำหรับตัวเขาเลยนะ แล้วมันได้ไปได้ประสบการณ์ช่วงปลายชีวิตนักเตะที่ดีอะนะครับ ถ้าอยู่สเปอร์เนี่ย ก็ยังอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้มาโชว์ลวดลายในถ้วยใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ดูสถิติเนี่ย วันเวไหม เพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะครับ จำนวนเกมบุกเนี่ยเกือบ200นะ187นะครับบุกอันตรายนี่90นะครับดูดีนาโมซาเกร็บเทียบไม่ได้เลย เกมบุกอันตรายของดีนาโมซาเกร็บ11บาเยิร์น90นะครับ บาเยิร์นมีโอกาสได้ยิงประตูซาเกร็บ19ครั้งนะ29ครั้งยิงตรงกรอบ19เนี่ยเป็นประตู9อ่ะโอ้โห เป็นอย่างคมอ่ะ <laughs> บอกเลยอ่ะแต่อย่างว่ามันเป็นจุด3จุดโทษเนาะมันเป็น3จุดโทษนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยของบาเยิร์นเนี่ย67นะครับดินาโมซาเกร็บเนี่ย33เองนะครับโอ้โหแล้วดูจำนวนการผ่านบอลนะครับ จำนวนการผ่านบอลของบาเยิร์นเนี่ย776นะครับผ่านสำเร็จ717อ่ะ เกือบ จะบอกว่า90กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้โห นะครับก็เรียบร้อยนะครับบาเยิร์นมาในระบบไหนเมื่อคืนนี้ 4-2-3-1 นะครับแฮร์รี่เคนห้อยหน้านะครับแล้วก็ ทางฝั่งของดินาโมซาเกร็บก็มา 4-2-3-1 เหมือนกันนะ ไม่ใช่4ใช่ไหม 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับ 4-2-3-1 เหมือนกัน ไม่รอดครับโอ้โห มีบางกูรูเหมือนกันนะที่มองว่าบาเยิร์นไม่น่าจะไล่ถล่ม <laughs> แล้วคู่เนี้ย ผมไม่ได้วิจารณ์นะ ผมไม่ได้ให้ทัศนะเพราะว่า เข็ดกับราคาเกิน2ลูกอ่ะโดนมาทั้งลิเวอร์ใช่ไหมโดนมาทั้งปอร์โต้นะครับเพราะงั้นเมื่อคืนเนี่ยคู่เนี้ยก็ไม่ได้ให้นอกนั้นเนี่ย ให้อยู่เจ้าบ้านหมดเลยไม่ว่าจะต่อหรือรองอะเนาะมีคู่เนี้ยที่ข้ามไปนะครับ แล้วมันก็ดูดิมันยิงอย่างเงี้ย โอ้โหราคาบาเยิร์นทีนี้ รับรองเลยครับว่าในถ้วยใบนี้บาเยิร์นต่อโคตรแพงแน่ๆครับมันโชว์อย่างเงี้ย มันโชว์อย่างเงี้ยมันทำให้นักลงทุนเนี่ยยากแล้ว เพราะว่า ถ้าจะอยู่บาเยิร์นทีโอ้โหลุ้นเหนื่อยเลยทีเนี้ย มันจะต้องมีต้องยิง2ลูก3ลูกอย่างเดียวเลยนะ3ลูกอย่างเดียวเลยนะดูเนี่ย นะ ปิดท้ายที่สปอร์ติ้งนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เอสตาดิโอโจเซ่อัลวาเลสใช่ไหม สนามเขา เอาชนะลิวไปได้ 2-0 คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่กระแสแรงมากอะเมื่อคืนนี้ กูรู10คนเนี่ยต้องเรียกว่าให้9คนเนี่ยก็ต้องให้สปอร์ติ้งหมดเลยนะครับ โจเคเลสนะครับเป็น Man of the Match แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับได้ยิงได้นาที38 เดบัสนาที65นะครับสปอร์ติ้งนำก่อนแล้วก็ลิวมาโดนใบแดงก็จบเลยครับ คือถ้าขนาดโดนใบแดงแล้วสกอร์ยังเสมอกันอยู่เนี่ยก็ยังลำบากแล้ว ทีนี้โดนนำแล้วมาโดนใบแดงเนี่ยเรียบร้อยครับก็มาโดนเม็ดที่2ครับ <laughs> นะสปอร์ติ้งเมื่อคืนต่อลูกหนึ่งอะนะครับ ไหลมาจาก ครึ่งควบ1ลูกเลยแล้วก็ พอโดนใบแดงท่านต่อก็ยิ้มรอเลยครับว่าเมื่อไหร่จะได้แล้วก็ได้จริงๆเนาะ ดูสถิติเนี่ยต้องบอกว่า ทางฝั่งลิวเนี่ยไม่ได้เป็นรองครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็สูสีนะครับ การผ่านบอลเนี่ย ลิวยังได้ผ่านมากกว่านะครับแต่ว่าเวลาผ่านสำเร็จเนี่ยสูสีกันนะครับสูสีกัน เกมบุกอันตรายลิวก็ดีกว่านะครับแต่ว่านะครับ แต่ว่าลิวอ่ะ บุกแต่จังหวะจบสกอร์ไม่โอเคนะครับ เกมบุก41เนี่ย ได้จบสกอร์เนี่ย3ครั้งเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ ทางฝั่งของสปอร์ติ้งเนี่ย เกมบุกอ่ะ ได้แค่34เองนะแล้วมีโอกาสยิงประตูนะถึง18นะครับ18เนี่ยยิงตรงกรอบ6คือ1ใน3เท่านั้นเองครับยังเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้2เม็ดนะครับ แม่สปอร์ติ้งครับเมื่อคืนหวานเจี๊ยบเลยเนาะ แล้วเรื่องของเรื่องอ่ะสปอร์ติ้งเนี่ย มาเน้นรุกเลยครับมาในระบบ 3-4-3 อ่ะ ในขณะที่ทางฝั่งของ ลีลเนี่ยโอ้โหมารถบัสเลยครับ 5-4-1 <laughs> กะมาเอาแต้มเดียวอย่างเดียวเลยนะเนี่ยคือต่อให้จะเป็นจังหวะโต้กลับมันก็ยากนะเพราะว่าวางกองหลังไว้5เลยอ่ะ5นะกองกลาง4กองหน้าตัวเดียวนะมันก็ลำบากอยู่แล้ว ยิ่งพอโดนนำแล้วมาโดนใบแดงอ่ะก็เรียบร้อยเลยครับมันเปลี่ยนไม่ทันแล้ว นะครับ เพราะงั้นบทสรุปของเมื่อคืนก็เป็นดังนี้นะครับ ทีนี้ไปดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนเนี่ยเขาทำเป็นลีกรวมใหญ่เลยนะ36ทีมนะครับ บ๊วยตอนนี้คือดินาโมซาเกร็บครับเพราะว่า ผลต่างเนี่ยลบถึง7ประตูแพ้ไป2-9ใช่ไหม ในขณะที่จ่าฝูงก็เป็นไบเยิร์นมิวนิกแน่นอนครับ <laughs> ยิง 9-2 นะครับ เซอร์ไพรส์สุดก็เป็นแอสตันวิลล่านะ วิลล่าเนี่ยอยู่ที่2ของตารางนะตอนนี้ แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเป็นยูเว่เป็นเรอัลมาดริดแล้วก็สปอร์ติ้งนะครับ ก็ถือได้ว่าวิลล่า มาดีมาทรงดีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็จะมาคุยกัน เดี๋ยวดูราคาในค่ำคืนวันนี้นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็ลงเตะ6คู่เหมือนเดิมนะครับ 5:45 2คู่ตี 2อีก4คู่นะครับ วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อคืนนะนะ เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นตัวยักษ์เจอกันเยอะครับแต่ว่าวันนี้ ดูดิอย่างโบโลญญาเจอกับชัคตาโดเน็ตเนี่ยก็ดูแล้วมันก็ ไม่น่าดูอ่ะ <laughs> ใช่ไหมสปาร์ตาปาร์คเจอกับเรดบูลซาบวกอย่างเงี้ยนะครับ โบโลญญาเนี่ยต่อครึ่งลูกสปาร์ต้าเนี่ยต่อปอนะครับ จะมีหน้าดูก็คู่ เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับเปิดอติหัตรับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ย แมนซิตี้ต่อ1ลูกเลยนะครับไหลลงใช่ไหม แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็ดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่ใช่คู่ที่แบบ คนดูจะชอบอ่ะคือปารีสเจอกับคิโรนาเนี่ยคิโรนาฤดูกาลนี้มัน ไม่โอเคแล้วนะครับเล่นไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วดูขับบูสเจอกับดอร์ทมุนด์อย่างเงี้ยก็ไม่น่าดู <laughs> ก็ดอร์ทมุนด์บุกไปต่อครึ่งลูก คือบอลมันไม่น่าดูอ่ะ แล้วก็เซลติกเจอกับสโลวานบาติสลาวาอันนี้ลูกครึ่งนะครับ มีน่าดูอยู่คู่เดียวก็คือแมนซิตี้กับอินเตอร์ ดูว่าทีมจากอังกฤษหรือทีมจากอิตาลีใครจะเหนือใครจะเหนือนะครับซิตี้ยังคงเป็นทีมที่ จะใช้คำว่าลงเป็นยิงก็ได้นะ <laughs> มันยังคงไร้เทียมทานเหมือนเดิมนะ แล้วก็คิดว่ากระแสแมนซิตี้ก็ต้องมาอีกครับวันนี้ กระแสแมนซิตี้กระแสปารีสเนี่ยน่าจะมา2ตัวเนี้ย ส่วนตัวอื่นยังดูก้ำกึ่งๆอยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ส่วน อัปเดตในเรื่องของราคานะครับ fixed odds handicap เนี่ยในนั่งข้างบอร์ดเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงเย็นเพราะบอลมาเตะดึกนะครับ แล้วก็บอลหน้าจอตู้คู่หนึ่งนะก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไว้เจอกันรอบเย็นรอบค่ำทีเดียวเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันก็เช่นเคยครับสามารถแอดไลน์มาช่วยเหลือกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับช่วงนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ